ต้นอะไรเนาะนะ <chuckles> ต้นอะไรเนี่ยร่มรื่นจังเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ต้นอะไรอ่ะ ไม่มีชื่อบอกนะคะ
ว่าน อันนี้น่าจะเป็นว่านว่านยักษ์มากเลยอ่ะ
ต้นอะไรนี่หนู
มันเหมือนว่านสี่
รู้ไหมลูก ต้นอะไรทราบไหมครับ อ๋อโอเคค่ะ
<laughs> สวย
กำลังมีดอกแทงดอกขึ้นมานะคะ สองข้างทางก็จะเป็นต้นเทียนนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าต้นเทียนนะคะ ต้นเทียนก็จะมีทั้งสีขาวสีม่วงสีชมพูนะคะ ต้นเทียนนี้เป็นไม้ล้มลุกนะคะ ตรงนี้นะคะคือเมล็ดพันธุ์ของเขานะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ ซึ่งถ้าเกิดแก่แล้วนะคะเอ่อฝักของเขาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองออกเขียวๆนะคะ แล้วก็เมื่อเราบีข้างในนะคะ ก็จะเป็นเมล็ดสีดำก็เอาไปปลูกนะคะ เป็นการแพร่ขยายพันธุ์นะคะของต้นเทียนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสวนนะคะ ในวัดสวนแก้วนะคะ เป็นในจุดของเอ่อ ลานแคคตัสนะคะ ต้นแคคตัส สวัสดีค่ะคุณมัตซี ใช่ค่ะ คือคุณต้อมคะคือเครื่องดีงามอ่ะ เครื่องดีงามนี่เป็นเน็ตเป็นเน็ต ดี แท็ก นะคะ เป็นเน็ต ดี แท็ก แล้วก็เป็นเน็ตที่เป็นซิมรายปีค่ะ คุณคุณต้อม ถ้าไม่ชัดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อโปรนะคะ ไปซื้อโปรเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะคะสำหรับดีงามชาแนลนะคะ บริเวณนี้ก็เป็นสวนแคคตัสค่ะ คุณมัตซีสวัสดีนะคะ ขอบคุณคุณมัตซีขอบคุณคุณต้อมออนทัวร์นะคะ คุณต้อมสาวภูไทยพาเลาะนะคะ นี่ค่ะเป็นต้นแคคตัสนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ งามๆค่ะ เดี๋ยวเดินวนรอบวงเวียนเลยนะคะ จุดเทียนเวียนวนนะคะ ก็วัดสวนแก้วนะคะของพระพยอมกัลยาโณนี่เป็นวัดที่มีพื้นที่กว้างมากนะคะ ขึ้นอยู่ในเอ่ออยู่ในเขตจังหวัดนนทบุรีนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เมื่อกี้ก็ได้ไปทำสังฆทานกับหลวงพ่อพระพยอมมานะคะ คุณต้อม โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ท่าน <chuckles> ลงมา รับเอ่อสังฆทานด้วยตัวท่านเองนะคะ ก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ที่เป็น คล้ายๆกับเป็นเด็กน้อยนะคะที่เอ่อ เป็นลูกหลานนะคะของคนในวัดนะคะ ก็จะมาช่วยพระพยอมในการสวดในการช่วยกันกล่าวอาราธนา น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้ชมในคลิปนะคะ ว่ามัคคุเทศก์น้อยน่ารักมากหรือเปล่า ใช่โชคดีค่ะ แต่ว่าท่านนี้จะเคร่งมากนะคะ เคร่งมากผิดกับเวลาท่านถูกเชิญไปออกรายการต่างๆ หรือว่าเวลาท่านออก ออกเทศนะคะ ออกเทศในช่องรายการของท่านเอง ผิดกันมากเลยนะคะ อยู่ในวัดนี้ท่านสำรวมมากๆนะคะ สำรวมมากๆ แล้วก็ ไม่แตกต่างเลยนะคะ แกท่านก็ยังแบบ สมบูรณ์นะคะ ร่างกายสมบูรณ์ แล้วก็กระฉับกระเฉงว่องไวนะคะ ตอนที่มาที่มายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในวัดสวนแก้ว ซึ่ง ท่านก็บอกว่ารีบขึ้นรถกันเลยนะคะ มีรถบริการ รถบริการก็พามาในสวนนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะหย่อนตู้บริจาคค่ะ ก็จะมีสองแถวนะคะ บางทีก็ อาจจะมี ไม่แน่ใจว่ามันมีมอเตอร์ไซค์ เอ้ย มีจักรยานหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเห็นคนเขาพูดกันว่ามันมีมอ มันมีเอ่อจักรยานนะคะ ให้ปั่นชมนะคะ ปลาฮุบฮุบเลยนะคะ ไอ้สีเขียวๆจอกๆแหนๆนั่นน่ะ ปลากำลังฮุบนะคะ ฮุบอาหารนะคะ เมื่อกี้นี้ก็จะมีเด็กหนุ่มๆนะคะ สี่ห้าคน ไม่ให้อาหารกัน ร่มรื่นมากเลย <laughs> สองนาที เดี๋ยวจะพาออกแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่มีรถออกนะคะ ถ้าสัญญาณไม่มีกันนะคะ คลื่นไม่มีก็คงต้องลงไลฟ์สดนะคะ กระทันหันเลย เดี๋ยวขอถ่ายต้นบานไม่รู้โรยแป๊บหนึ่งนะคะ